Wazzadu .com ห้องสมุดวัสดุออนไลน์ ทุกที่ทุกเวลา ภูมิใจนำเสนอรายการ four Minute Design Update Podcast พบกับไม้อัดคุณภาพ ไม้อัดลานนา จากบริษัทสุขสวัสดิ์ไม้อัดไทย
สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่ในรายการ four Minute Design Update Podcast นะครับ วันนี้เรามาต่อกันในตอนที่สองนะครับ กับหัวข้อสถาปัตยกรรมพื้นถิ่นนะครับ หรือ Vernacular Architecture เนี่ย ลดโลกร้อน ลดฝุ่น ทำให้โลกใบนี้ดีขึ้นอย่างไรนะครับ เมื่อตอนที่แล้วนะครับ เราพูดถึงที่มาที่ไปนะครับ แล้วก็แนวคิดที่สำคัญของ Vernacular Architecture นะครับ ก็ย้ำอีกทีนะฮะ ถ้าคุณผู้ฟังไปได้ยิน Bioclimatic Architecture เนี่ยมันคือศาสตร์เดียวกันนะครับ ซึ่งแกนสำคัญของมันเนี่ยคือการที่มนุษย์ออกแบบสถาปัตยกรรมเนี่ย สถาปัตยกรรมไม่ได้แปลว่าการออกแบบอย่างเดียว มันหมายถึงเรื่องของการสร้างและวัสดุนะครับ แล้วก็การจัดสรรพื้นที่นะครับ ในตัวอาคารให้มันรับกับสภาพแวดล้อมนะฮะ แล้วก็สามารถอยู่กันโดยไม่ทำลายซึ่งกันและกันนะครับ ซึ่งในตอนที่แล้วเราพูดถึงที่มาที่ไปกันแล้วนะครับ ในตอนที่สองนะครับ ผมก็จะมาสรุปให้คุณผู้ฟังฟังว่าแล้วคุณค่าของสถาปัตยกรรมพื้นถิ่นที่มันมีผลต่อโลกใบนี้เนี่ย มันสรุปได้มีสักกี่ประเด็นนะครับ อ่ะ มาดูประเด็นที่หนึ่งกันเลยนะครับ ประเด็นที่หนึ่งนะครับ สถาปัตยกรรมพื้นถิ่นเนี่ย ประโยชน์หรือคุณค่าของมันเนี่ยนะครับ มันสอดคล้องกลมกลืนเกื้อหนุนกับบริบทรอบข้างนะครับ ก็รวมถึงทางด้านของประเพณีวัฒนธรรมนะครับ แสดงออกมาผ่านทางตัวสถาปัตยกรรมนะครับ จะสังเกตว่าในเขตร้อนชื้นที่ฝนตกชุกเนี่ยนะครับ ลักษณะของหลังคานะครับ จะมีการยื่นแคนทิลีฟที่ยาวเพื่อบังแดดบังฝนนะครับ ส่วนอาคารที่ไปอยู่บริเวณอย่างเช่น ที่ที่ผมเห็นที่น่าสนใจนั่นคือตัวบ้านที่อยู่ในแถบภูเขานะครับ แถบเนปาลเนี่ยนะครับ ก็จะมีลักษณะของบ้านที่กลมกลืนไปกับสภาพแวดล้อมของบริเวณภูเขา แล้วก็มักจะสร้างด้วยดินซึ่งมีวัสดุที่หาง่ายในท้องถิ่นนะครับ ก็เรียกว่าได้ว่าอันนี้เป็นการเกื้อกูลกันกับบริบทรอบข้างนะครับ อันที่สองนะครับ คุณค่าของสถาปัตยกรรมพื้นถิ่นหรือ Vernacular Architecture เนี่ยก็คือการสะท้อนศูนย์รวมของชีวิต ในทุกสังคมนะครับ รูปทรงของเรือนพักของชาวบ้านนั้นเนี่ยมักมีรูปร่างขนาดวัสดุและระเบียบวิธีการก่อสร้างเนี่ยเหมือนกันในแต่ละท้องถิ่นนะครับ โดยที่ไม่ได้เป็นงานออกแบบที่มีลักษณะเฉพาะตัวของสถาปนิก แต่เป็นงานออกแบบที่มันสะท้อนลักษณะของสังคมในบริเวณนั้นๆนะครับ ถัดมานะครับ ประเด็นที่สามนะฮะ คุณค่าของสถาปัตยกรรมพื้นถิ่นเนี่ยนะครับ ก็คือมักจะมีการใช้วัสดุพื้นถิ่นที่หาง่าย คำนี้เนี่ยเผินๆเหมือนไม่มีอะไร แต่ว่าในแง่ของการช่วยกันลดสภาวะก๊าซเรือนกระจกหรือโลกร้อนเนี่ย ซึ่งมันเป็นเรื่องใหญ่มากในโลกนี้นะครับ คำว่าวัสดุพื้นถิ่นที่หาง่ายเนี่ย มันทำให้ เกิดเรื่องของอะไรครับภูมิปัญญานะครับแล้วก็ทำให้เกิดการหาวัสดุที่มันไม่สิ้นเปลืองเกินความจำเป็นมากเกินไปนะครับแล้วก็ทำให้ไม่ต้องก่อให้เกิดมลพิษจากภาคอุตสาหกรรมในการผลิตที่มันเกินความจำเป็นสิ่งสำคัญก็คือกระบวนการโลจิสติกทั้งหมดเนี่ยมันจะใช้อย่างพอดีนะครับแล้วก็เป็นการใช้ทรัพยากรที่น้อยนะครับลดมลพิษไปในตัวนั่นเองนะครับในคุณค่าข้อที่สี่นะครับคือสถาปัตยกรรมพื้นถิ่นมักจะมีการออกแบบให้เข้ากับสภาพภูมิอากาศแล้วก็ใช้ศาสตร์ทางด้านสถาปัตย์ตั้งแต่การออกแบบพื้นที่โซนนิ่งการเจาะช่องแสง ให้เกิดสภาวะที่อยู่สบายนะครับแล้วก็อิงอาศัยระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติไปพร้อมกันนั่นเองนะครับคุณค่าข้อที่ห้านะครับซึ่งเป็นคุณค่าในข้อสุดท้ายนะครับก็คือสถาปัตยกรรมพื้นถิ่นมักใช้เทคนิคภูมิปัญญาทางด้านการก่อสร้างในชุมชนสิ่งที่ตามมาก็คือทำให้เกิดการสร้างงานจ้างงานนะครับแล้วก็เกิดทักษะของช่างมีฝีมือเฉพาะทางในพื้นที่นะครับทำให้เกิดสังคมที่เกื้อหนุนกันสามารถถ่ายทอดภูมิปัญญาจากรุ่นสู่รุ่นของคนต่อไปในพื้นที่ได้นั่นเองนะครับแม้ว่าสถาปัตยกรรมพื้นถิ่นหรือ Vernacular Architecture เนี่ยมันอาจจะโดนลบด้วยคำใหม่ๆออกมาไม่ว่าจะเป็น Sustainable Design ปัจจุบันก็อาจจะฮิตคำว่า Wellness Design เนี่ยมันคือเรื่องเดียวกันนะครับอาจจะต่างกันด้วยบริบทของแต่ละยุคสมัยนะครับในการลดโลกร้อนนั้นนะครับทุกภาคส่วนต้องขับเคลื่อนไปพร้อมกันตั้งแต่รัฐบาลสังคมสถาปนิกต้องมีหลักคิดที่ยืดหยุ่นนะครับสอดคล้องไปกับธรรมชาติโดยไม่ทำลายซึ่งกันและกันก็จะทำให้เราสามารถส่งมอบโลกใบนี้ที่ดีให้กับลูกหลานของเราได้ต่อไปนะครับแล้วพบกันในตอนหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
Wazzadu .com ห้องสมุดวัสดุออนไลน์ ทุกที่ทุกเวลา ภูมิใจนำเสนอรายการ โฟร์ Minute Design Update Podcast.